สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Gamegakgak นะวันนี้ก็มีเกม FIFA Online 3 นะครับ นี่ก็อัพ engine ใหม่แล้วก็เวลห้าสิบนะครับเพิ่งเวลห้าสิบเมื่อกี้เลย เนี่ยเพิ่งได้อันเนี้ยระดับห้ามันได้อะไรวะ ได้คัดนักเตะสามชื่อหนึ่งอันแล้วก็ อี พี สิบล้านครับ ก็ได้มาละน่าจะได้อะไรวะ โอ้โหเยอะ เจ็ดแค่ โอเค ดูเทมก่อน นี่ได้มาแล้วแล้วก็ ไหนวะนี่ปะนี่ ขอ เอ่อ นี่แล้วกัน นะ ไป ขอนี่นะไม่เอาศูนย์สิบนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยยึด มามามามีลุ้นมีลุ้นว่ะ โดปะโดปะโดปะอยากได้โดอะ ขอโดนะ ไป เฮ้ยได้โดเว้ยเย้คุ้มครับ เพราะว่าผมกำลังโดบอกศูนย์มาดีเลย นี่นี่ไงโดบอกศูนย์ ไหนวะนี่ไง อยากได้พอดีเลย ไม่ต้องซื้อละ <laughs> นี่กดบวกแค่นี้ จบครับนี่ไม่ต้องซื้อโดด้วย โอ้โหการอัพเวลนี่มันเป็นอะไรที่ดีจริงๆว้าว นี่ โดมาแล้ว โดเป็นอะไรกับเบนเซม่าเลยนะ ช่างมันเดี๋ยว เปิดการต่อ เวลห้าสิบเปิด เปิด World Best ก่อนแล้วกันได้ World Best แน่นอน นี่ไงเปิดปุ๊บเนี่ยตูเล่ โอ้อิเนียสตา เดียโก้ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะก็ นี่ top ร้อยเลย บอกห้าออกสิบล้านขึ้นไป ฮึบอู้อะไรเนี่ย อีคือลานี่เหรออ่านไม่ออก ขอบอกห้าสิบล้านขึ้น ไป ไปโอ้โหโจเซ่เอนริกี้ หรือเปล่าวะ อ่านไม่ถูก โอเคครับสำหรับ FIFA คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe และกดแชร์คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจให้ผมด้วยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ